สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel นะคะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เป็นการแก้ปัญหาทุเรียนล้นตลาดค่ะ นะคะ ทุเรียนเราสุก แก่จัดเยอะมากนะคะ ล้นตลาด ประมาณเมื่อกลางเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ 13 มิถุนาค่ะ นะคะวันนั้นเป็นวันที่ทุเรียนเยอะมาก สุกเยอะนะคะ ล้นเลย เราก็ต้องมาแก้ปัญหาด้วยวิธีการกวนค่ะเพื่อนเอามากวนนะคะ และการกวนนี้ก็ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการกวนนะคะ เพราะแรงของเรานี่ไม่ไหว เฉพาะเนื้อทุเรียนก็เป็น100 กิโลนะคะ ก็เลยได้ เครื่องกวนนะคะ จาก หัวหน้าเดิมนะคะ หัวหน้าเก่ารองจรวยพรนะคะ เอามาทดลองในการกวน นะคะ แล้วก็ ท่านให้มาใช้ก่อน ถ้าใช้ได้ก็เอาไปนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองนะคะ เดี๋ยวจะมาดูตอนที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ ทุเรียนนี่ แก่จัดค่ะเพื่อน แก่จัด แล้วก็ สุก เร็วเยอะมาก นะคะ เราก็จะมาแก้ปัญหาด้วยการที่แกะกวนค่ะ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ นี่งอมนะคะ เพื่อนไม่งอม นะคะ เราจะแกะแบบนี้กวน เนี่ยเพื่อนงอมนะคะ มันก็คือทุเรียนดีๆนี่แหละค่ะ นะคะ ที่เราเก็บมา จากสวนของเราเองนะคะ ก็ต้องมากวนนะคะ อันนี้แกะให้เพื่อนดูว่ามันเยอะมาก แต่ถ้าเราขายทันนะคะ ไม่งอมแบบเนี้ย เราก็จะพอมีรายได้ขึ้น แต่นี่ขายไม่ทันนะคะ เราก็จะมาแปรรูป เป็นทุเรียนกวนค่ะ นะคะ ตอนนี้แกะไปแล้ว200 กว่าโลค่ะเพื่อน อันไหนที่เละแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ ไม่เอาเพราะว่ามันจะทำให้เสียรสชาตินะคะ เอาพูที่ยังดีๆ นะคะ แกะแล้วแห้งแบบนี้ นะคะ อันไหนเละเกินก็ไม่ต้องใช้ เอาที่พูดง่ายๆนะเพื่อน อย่างเงี้ยยังไม่โดนอากาศนะคะ เขาแตกจริงค่ะ แต่ว่าเนื้อทุเรียนยังไม่โดนอากาศ เราแกะออกมาเนี่ยก็ยังสวยอยู่ แต่งอม นะคะ เนี่ย แห้งนะคะ จริงๆแล้วทุเรียนสวนเราเนี่ยแห้งดี นะคะ แห้งแบบนี้ เห็นนะคะเพื่อน นี่เป็นทุเรียนที่เขาสุกเยอะมาก เรานำมากวนนะคะ นำมากวน เดี๋ยวจะหาว่าทุเรียนกวนของเราเอาทุเรียนเน่าๆเสียๆมากวนไม่ใช่ค่ะ เป็นทุเรียนที่งอม นะคะ เป็นทุเรียนที่งอม แล้วเราแกะกวน เพื่อนดูเนื้อนะคะ แห้งๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกวนนะคะ เพื่อนดูนะคะ ในแต่ละชั้นที่แกะเนี่ยเยอะมากค่ะ ทั้งหมดนี่ประมาณ 200 กว่าโลแล้วค่ะ ที่แกะไว้นะคะ และยังไม่ได้แกะ และอยู่ในห้องเย็นอีกค่ะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนสุกนะคะ เราได้นำมาแช่ ในห้องติดลบไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้แกะ เตรียมกวนลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนตายเราก็ต้อง คิดวิธีการแก้ปัญหาเท่านั้นเองเบื้องต้นนะเพื่อนนะ เพื่อนช้านี้การเป็นการแก้ปัญหา ทุเรียนสุกล้นตลาดค่ะ ในสวนขาย สุกร่วงเต็มเลยนะคะ จำเป็นที่จะต้องไปหาเครื่องกวนมาค่ะ ใครสนใจทักได้เลยนะคะทุเรียนกวนค่ะ อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะ 3 ชั่วโมงนะคะ ใกล้ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ ใกล้ใช้ได้แล้วให้ร่อนกว่านี้นิดนึงนะคะ เขาจะได้เก็บได้นานๆค่ะ